ครับวันนี้นะครับเราจะมาตะลุยแมปกันนะครับ อ่ะนะครับ ตอนแรกเราจะไปที่ไหนไม่รู้ ช่างมันเถอะนะครับ เราจะไปที่สีม่วงกันนะครับ โอเคนะครับ ดินแดนหิมะอยู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เพราะว่าตรงกลางน่าจะดีนะครับ มันไม่ได้ลงนะครับ เราต้องนั่นไง ผ่านนั่นไปก่อนนะครับ เราจะไปอยู่เกาะไหนดี หรือว่าเราไปอยู่เกาะสีเขียวนี่ดีกว่านะครับ นี่ครับก็มาละ เกาะกระโดดลงไปเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ กระโดดไม่เข้ารูนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับ อ่ะ เราไม่อยากไม่ให้ตายนะครับ รีบเปลี่ยนเลยครับ นะครับ SG 2
ตัวเธอดูจะสะอาดดีแล้ว งั้นขอดูฟันเธอหน่อยสิ ฉันไม่หลงกลหรอกนะ แย่เลยนะครับแบบเนี้ย
โอเคนะครับเข้าแล้ว พอแค่นี้ก็เข้าแล้ว แล้วเราก็เปลี่ยนเอาชีวิตเลยครับ เราดูนะครับว่ามีอะไรให้เราว่าใช้ โอเค นี่ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
แล้วเขาจะเอาขนไปทำอะไรกันน่ะ
นี่ครับ ใส่ไปเลย โอเคนะครับ เราก็ นี่ทำแบบนี้เลยครับ เราว่าดูน้ำมันจะได้เลยปะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ อุ้ย เกิดแล้วครับ สีเขียวอะครับจำได้อยู่ นี่นะครับ โอเค นี่ครับ โอเคได้แล้วครับเห็น นี่ครับ ไม่ต้องเปลืองน้ำเลยนะครับ มายคราฟมินิเกมนะครับ ตอนแรกนะครับ เดี๋ยว part ที่2ก็จะเอาผู้เล่นมาด้วยนะครับ น่าจะได้นะครับ นี่ครับ พุทนี่ โอเค ได้แล้วครับ กินก่อน โอเคนะครับ นี่ โอเค เฮ้ย
สวัสดี มีใครอยู่ไหม เล่นตามไปไม่หยุดเนี่ยฉันยอมแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ มีเมล็ดอันเบ้อเร่อติดอยู่แน่
อ่ะ เอาออกเลย
โอ้ย เอาออกได้แล้ว
โอเค
ใช่แล้วนี่ว่าจะเปิดใช้ผลใหญ่เรียกเจ้าป่าเลยนะแต่ตอนนี้ของคุณจะไม่ต้องหายปวดฟัน
วางไว้เลยนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ เราต้องไปตรงกลางให้ได้เลยนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ